อันน้ำตัวไหนครับ
ครับสวัสดีครับผมธนูเพชรวสังมาภัยครับ
ครับผมนี่ชกพิกัด
ร้อยยี่สิบแปดครับ
เป็นไงมาสอบครั้งแรก
ก็เกินไปจุดสองครับ
เกินมาจุดสองนะซ้อมอยู่ที่
ซ้อมอยู่เพชรยินดีครับ
กี่วันครับทั้งหมด
ทั้งหมดก็สามสามอาทิตย์ครับ
สามอาทิตย์ได้หลังจากแพ้เข้าไปนี่พักไปกี่วัน
ครับ ก็พักประมาณห้าวันครับ
ห้าวันแล้วก็ซ้อมต่อเลยเจอเขามาครั้งที่แล้วนี่เราไปพลาดโดนอะไรอ่ะ
ครับ พักโดนศอกครับ
โดนศอกนะยก
ยกสองครับ
ยกสองแล้วมันโดนแล้วมันเป็นอะไร
ก็ราคาก็ โดนบีบด้วยครับ
เออบีบให้เราต้องเดินเนาะ
ครับ ครับ
กลายว่ารูปเกมที่เราตั้งไว้ก็ไม่ได้เปรียบอะ
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงบ้างเจอเขาอีกหนึ่งครั้งวันนี้ทำไงดี
ก็มาแก้เกมครับ
แก้เกมนะเอาฝากพี่น้องไว้เชียร์หน่อยครับ
ครับ ครับฝากไปน้อง ทั่วประเทศครับช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้เต็มที่ครับ
ครับผมผมครับน้ำตัวไหนครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมเฮอร์คิวลิสเพชรสี่หมื่นหรือว่าเฮอร์คิวลิสกอรัตนศักดิ์ครับ
ครับผมนี่ชกพิกัด เอ่อชกพิกัด
ร้อยยี่สิบแปดครับ
ร้อยยี่สิบแปดนะมาลดไป
ปอนด์จุดห้าครับ
ปอนจุดห้านะเราซ้อมอยู่ที่ไหนบ้างอ่ะ
ช่วงหลังมาเก็บตัวค่ายมวยเกียรติกำธรครับ
เอ่อในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์แรกก็อยู่กับพี่วิทย์ก่อน และสัปดาห์สุดท้ายเราก็ขึ้นมาเก็บตัวที่
เกียรติกำธรครับ
เกียรติกำธร ทำไมขึ้นมาเก็บตัวที่นี่อ่ะ
ก็ที่ใต้ครับ พี่ ตักตัวใหญ่ๆพี่พอวิทยาพวกนี้ไปมวยทหารครับ
อ๋อก็เลยคู่ปั้มคู่ซ้อมไม่มีตัวใหญ่พี่วิทย์ก็เลยส่งมานี่เลย
ครับ
เหงาไหม <laughs> ไม่เหงานะเพราะว่าซ้อมเหนื่อยจัด
ครับ
นะแล้วมีใครช่วยปั้มช่วยซ้อมบ้างที่นี่เนี่ยเกียรติกำธรเนี่ย
ก็มีพี่ก้องไกลกับซับอเนครับ
ครับ อ่า ก็ช่วยกันซ้อมเลย
ครับ
นะครับเราเก็บตัวมากี่วัน
ยี่สิบกว่าวันครับ
รวมแล้วก็ยี่สิบกว่าวัน
ครับ
นะครับวันนี้ต้องเจอกับธนูเพชรภาคที่
สองครับ
เป็นไงเกิดอะไรขึ้นภาคแรก
ก็ ก็ พี่ก็ได้ภาคแรกได้ได้มาสอบแตกด้วยครับ
เอ่อสับแตกยกสองนะแล้วก็คุมเกมชนะไป
ครับ
วันนี้เอาไงดีเนี่ย
ก็แล้วแต่เกมจะเป็น
แล้วแต่เกมนะอ่ะฝากพี่น้องไว้เชียร์เลยครับ
ครับวันนี้ฝาก เอฟ ซี แล้วก็แฟนคลับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจผมด้วยวันนี้เต็มที่แน่นอน
ครับ เต็มที่แน่นอนเราสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยแปดสิบครับ
ร้อยแปดสิบได้นี่ครับขอบคุณครับผมครับ